อ.บ่าวสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมนะมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ สรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยประจำวันที่ 1นะครับธันวาคม 68 ทางช่องอ.บ่าวชาวสวนเนี่ยมาชิกนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสรุปมาครับมาเน้นพระเอกพระรองสลับแนวทางรัฐบาลไทยมาพร้อมกับ <laughs> บรรยากาศน้ำน้องน้ำคือเก่าในมาชิกนะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาในมาชิกนะครับ แนวทางก็จะถือว่าเดินดีอยู่ในมาชิกมาในตัวเด่นอยู่สำหรับในรอบที่ผ่านมานะครับ สำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยนะมาชิกนะครับ1 4 5 3 7เนาะแต่ของผม5กับ9ก็ยังมาที่5อยู่สำหรับในรอบที่ผ่านมานะครับก็ยังถือว่าเดินดีอยู่นะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับสำหรับสูตรฝั่งนี้นะมาชิกนะผมย้อนไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยนะวันที่16เดือน10ในมาชิกวันที่16เดือน10เนี่ย68เนี่ย696 61นะครับของผมมา16เลยนะครับในตัวเน้นนะสำหรับสูตรฝั่งนี้นะครับย้อนไปนิดหนึ่งเนี่ยมาชิกนะครับเพราะเด่น1ด้วยนะครับสำหรับรอบนั้นเนาะนะครับแล้วก็วันที่1นะครับเดือน11เนาะ68นะครับ898นะครับ87นะครับผมเน้น68นะครับแต่เข้ามา98ในตัวกลับหัวนะสำหรับสูตรฝั่งนี้ก็ยังถือว่าเดินดีอยู่นะมาชิกเพราะเด่น5กับ6นะครับสำหรับในรอบวันที่1เดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็วันที่16นะครับพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับก็5ลงในมาชิกนะครับแต่จับคู่ไม่เข้าเนาะนะครับสรุปโดยรวมก็คือว่า3รอบที่ผ่านมานะก็ถือว่าเดินดีอยู่สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสลับในรอบวันที่1ธันวาคมนี้ก็คัดเน้นคือเข้าในมาชิกเดี๋ยวไปสรุปโค้งสุดท้ายกันในมาชิกสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยในรอบวันที่1ธันวาคมนะสำหรับรอบนี้ก็คัดเน้นคือเข้าเนาะนะครับไม่ชัดเจนอย่างไรไม่เข้าใจอย่างไรพี่มาชิกก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้เนาะอ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมยังไงขอให้เป็นวันดีๆสำหรับมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันและกันสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย เบาๆสวัสดีพี่ๆมาชิกนะครับผมเนาะตามกันต่อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยผมประจำวันที่1นะครับ ธันวาคม68ทางช่องเบาๆชาวสวนนะครับกับชุดสรุปรัฐบาลไทยผมในมาชิกนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนมาด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากอบ่าวทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดสำหรับแนวทางผมในทางไหนเดินดีเดินต่อนะในทางไหนเดินไม่ดีก็คือปรับแต่งแก้ไขนะครับไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางและก็ทุกๆช่องทางก็ขอบคุณที่มาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะที่ยังติดตามและยังส่งกำลังใจนะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับมาดู สรุปผลคร่าวๆก่อนในรอบที่ผ่านมาในมาชิกนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะประจำวันที่16นะครับ พฤศจิกายนที่ผ่านมามาชิกผมเด่น5กับ9 9กับ5เนาะนะครับ สรุปผลนะ3ที่นั่งเนาะ1 4 5แล้วก็3 7เนี่ยมาชิกแต่ว่า5ผมเนี่ยนะครับ มาในตัวเด่นเนี่ยมาชิกนะมาไม่ถึง4 5เนาะแต่5ลงอยู่เนี่ยมาชิกแต่พระเอก9ผมเข้ามาในพระรองสลับในรอบที่ผ่านมามาที่5อยู่1 4 5กับ3 7นะครับผมอ่ะนะครับก็ ยังทรงมาดีนั่นแหละเนี่ยมาชิกสำหรับสูตรนี้เนาะถ้าเกิดชื่นชอบในรอบวันที่1ธันวาคมก็แคปไว้จดไว้นะมาชิกไปสูตรเป็นทางนะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนี่ยมาชิกอันนี้คือชุดสรุปผลผมในรอบวันที่16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาอ่ะนะครับมาดูในรอบนี้กันเลยเนี่ยมาเช็คสลับในทางรัฐบาลไทยผมเนาะสลับรอบนี้ก็คัดเน้นคือเก่าเด้อสลับในรอบนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนขึ้นใหม่ในมาชิกนะครับผมเนาะสลับในทางรัฐบาลไทยเนาะนะครับ เดี๋ยวจะมาเน้นในตัวเน้นนะครับสำหรับในทางรัฐบาลไทยแต่ว่าบ้านเขียวผมจะมีเหรียญตารางนะที่ส่งเข้าไปในบ้านเขียวเนาะนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยสรุปผลก่อนเนาะ นะครับชุดสรุปนะครับเดี๋ยวพระเอกพระรองที่ผมมาเน้นเนาะ นะครับ สรุป นะครับ ในทางรัฐบาลไทยเนาะ ประจำวันที่1ธันวาเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยเนาะ แนว บาลไทยเนาะ1ธันวานะครับ1/12/68เนาะนะครับนะครับคัดแล้วนะครับ นะครับในรอบผ่านมา5มาอยู่นะสมาชิกนะครับเนาะนะครับสูตรยังถือว่าเดินดีนั่นแหละนะครับวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะสำหรับสายออกกำลังกายนะครับผมมาดูในตัวเด่นนะครับนะครับ เด่นเด่นเด่นสำหรับ ในรอบนี้เนาะนะครับ นะครับมาดูในตัวเด่นเลยนะครับผมเนาะนะครับ ประกาศผลตรงกับวันจันทร์ในมาชิกนะครับเนาะเด่นนะ คัดแล้วนะครับ ผมเด่นนี้นะสำหรับในรอบนี้นะครับผม7กับ4นะครับสำหรับในตัวเด่น7กับ4 4กับ7นะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะสำหรับสายออกกำลังกายด้วยสมาชิกนะครับผม นะพระเอกพระรองเดี๋ยวผมมาเน้นนะครับสำหรับ ในตัวเด่นเนาะนะครับผมแล้วก็ตาม กันด้วย2ตัวเด่น2ตัวเนาะเด่นละ3ชุดในสมาชิกนะครับผม2นะครับ ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับเด่น7ก็จะมีนะครับ75นะ76นะครับแล้วก็78นะครับเด่นละ3ชุดนะเด่น4อ่ะ49เนาะนะครับ40 41นะสำหรับเด่น4นะครับเบิ้ลก็77กับ44นะสำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับอ่ะนะครับตรงใจไหมนะครับสำหรับในตัวเด่นเนาะนะครับผม แล้วก็จับคู่ด้วยนะครับ อ่ะมาดูในตัวเน้นนะครับผมเนาะนะครับ7447นะบางทีเข้ามาเป็นคู่ในมาชิกวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะแต่ในบ้านเขียวผมก็จะเป็นมีชุดไม่ได้เดียวเนาะนะครับ75 76 78นะครับผมเน้นนะ7 6 7 7 6 7 6นะครับปี6 7 6 6 7นะครับสำหรับในตัวนี้เดินทางไปอย่าลืมนะครับระวังกระด้าวเนาะนะเป็นกระโดดหัวเนาะนะครับบางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยนะครับแล้วเด่น4 4 9 4 0 4 1ผมเน้นนะครับ 4114 นะ เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับคือกันนะ สมาชิกก็จะปลอดภัยเนาะ เบิ้ลก็ 77 กับ 44 สำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับ ยังไว้ใจไม่ได้รัฐบาลไทย แคปเลยนะครับ สำหรับในชุดจับคู่เด่น 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตามด้วย 3 ตัวเด่นเนาะนะครับ 3 ตัวเด่นเนาะ 3 ตัวเด่น เด่น 3 ตัวนะครับ ชุดแรกเนาะนะครับ 549 นะ แล้วก็ 476 เนาะ แล้วก็ 841 นะ ในชุดสามที่นั่งก็ 3 ชุดคือเก่านะครับ คัดแล้วนะ เพราะว่าสวยอยู่นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับผม ตรงใจหรือเปล่า ตรงใจแคปเลยนะครับผม นะครับ แต่ในบ้านเขียวผมจะเป็นส่งไปเด่นตาราง เด่นตารางถือว่าเดินดีนะสมาชิกนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมทัก BT 827 เนาะ ถ้าเกิดที่สมาชิกจะทักเข้าไปชมในบ้านเขียวผมอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะสมาชิก เดี๋ยวผมจะมาเน้นพระเอกผมเนาะนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยพระเอกพระรองสลับสูตรนี้เนาะนะครับ วันที่ 1 นะครับ เดือนธันวาคม 68 ประกาศผลตรงกับวันจันทร์เนาะนะครับ เด่นนะ 7 กับ 4 4 กับ 7 เนี่ยสมาชิกบางทีเข้ามาเปลี่ยนคู่สำหรับในตัวเด่นอ่ะนะครับ มาเน้นเลยนะครับ สำหรับพระเอกพระรองผมยังไงขอให้เน้นถูกตัวนะครับ ผมเน้นที่นะครับ เด่น 7 นะครับ เด่น 7 รอง 4 นะครับ พระเอก 7 พระรอง 4 นะ สำหรับสูตรฝั่งนี้นะสมาชิกนะครับ ชื่นชอบแคปไว้จดไว้เลยนะครับ เด่น 7 ก็จะมี 75 76 78 นะครับ ผมเน้น 76 นะครับ บางทีต้องระวังในตัวรองด้วย สำหรับช่วงนี้ระวังกระดูกหัวหน่อย และเด่น 4 ละมี 49 40 41 ผมเน้น 41 นะ สำหรับเด่น 4 นะครับ เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับคือกันนะครับ สำหรับสายกระดูกหัวผมเอาเฉพาะในตัวนี้นะครับผม เบิ้ลก็ 77 กับ 44 สำหรับแนวทางเบิ้ลเนาะนะครับผม ยังไว้ใจไม่ได้เด้อ สำหรับแนวทางเบิ้ลรัฐบาลไทยนะครับผม แคปเลยนะ สำหรับชุดจับคู่เด่น 2 ตัวและ 3 ตัวเด่นก็มีนะครับ 549 476 และก็ 841 นะ สำหรับในชุด 3 ที่นั่งก็จะประมาณนี้ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยผมประจำเดือนธันวาคม เริ่มต้นเดือนใหม่นะสมาชิก ยังไงขอเป็นเดือนดีๆ ยังไงขอสู่เดือนดีนะครับ สำหรับรอบนี้ก็มาสองที่นั่งสามที่นั่งสำหรับในรอบนี้นะครับ ก็คัดแล้วนะครับผม ในทางสูตรยังถือว่าเดินดีเนาะ สำหรับที่สมาชิกจะชมเป็นสายด่วนนะครับผมในบ้านเขียวก็ BT 827 เนี่ยสมาชิกทักได้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิก ขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันละกัน เป็นสูตรเป็นทางที่สมาชิกนะครับผม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย สำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผม อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ โชคดีเป็นของทุกคนนะครับ ไว้เจอกับผมคลิปต่อไป ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีนะครับ